หลักภูมิศาสตร์เป็นยังไง
อ่ะดินเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงเงี้ยนะ
การจะปลูกพืช ดินเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงลมเป็นยังไงอากาศเป็นยังไงผู้คนเป็นยังไงอันนั้นหลักมนุษยศาสตร์ คราวนี้เนี่ยผู้คนเนี่ยต้องการที่จะปลูกมะละกอก็คือเยาวชนเนี่ยต้องการจะแก้ไขปัญหาในท้องถิ่นรวมตัวมาให้มาปลูกมะละกอดีกว่า
อืม
ไปทำเรื่องไม่ดีประมาณนี้ฮะ
ครับ
เราก็ลงไปดูโอ้โหมันก็เห็นปัญหามากมายเลยพี่โต้งเห็นเรื่องปัญหาของดินนะมะละกอเนี่ยปลูกง่ายก็จริง นะแต่ถ้าเกิดว่าปลูกแล้วเนี่ยสภาพพื้นที่ดินมันไม่เหมาะสมนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ปลูกแค่ต้นเดียวไว้ที่บ้านแต่นี่คือปลูกเยอะๆจะรวมกันแล้วก็จะเก็บเกี่ยวในการขายปลูกไว้ขายเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยเขามีอะไรทำแล้วก็มีรายได้ใช่ไหมฮะ
พอปลูกไว้ขายอะนะ เออ
ก็ลงมาเราก็เห็นปัญหาแล้วโอ้โหดินเป็นแบบนี้อะไรเป็นแบบนี้ ก็เชื่อมโยงกับหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
นั่นก็คือกรมพัฒนาที่ดินก็จะดูแลเรื่องดินดูแลเรื่องปุ๋ยนะพอดเนี่ยไม่รู้พี่โต้งเคยได้ยินป่ะพอด
เคยเคย
กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขาจะมีการพัฒนาปุ๋ยเขาจะเรียกกันตัวย่อเป็นพอด1พอด2ก็แล้วแต่ปรับปรุง
เออ คือดินมันต้องวิเคราะห์ใช่ไหม
ใช่ดินมันต้องวิเคราะห์ฮะดูเรื่องดินติดต่อตอนนั้นมีพูดคุยกับคือข้าราชการในพื้นถิ่นเลยนะฮะก็อย่างกรมวิชาการเกษตรไปดูหน่อยเรื่องการเพาะปลูกกรมส่งเสริมการเกษตรช่วยเรื่องพันธุ์ช่วยเรื่องบอกวิธีการปลูกได้ไหม
เออ ครับ อืม
เนี่ยแหละครับพี่โต้งนี่คือกลุ่มการทำงานของคนที่รวมตัวกันลงไปแล้วก็ช่วยกันเชื่อมโยงติดต่อประสานงานให้กับน้องๆให้กับเยาวชนในพื้นที่
อืม
ให้เขาได้มีความสำเร็จในการทำกิจกรรมของพวกเขา
ครับ
อย่างน้อยๆพี่โต้งเห็นอุดมการณ์อันบริสุทธิ์ของพวกเขาว่า เขาต้องการที่จะรวบรวมกลุ่มเยาวชนที่หลุดออกไปนอกระบบการศึกษา ให้มีกิจกรรมดีๆทำ เพื่อที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่ดีและมีรายได้จากสิ่งที่ทำการเกษตร
อืม
มีอีกหลายโครงการพี่โต้งเด็กๆนี่นะอยากจะฟื้นฟูปัญจศีละ เขาจะเรียกที่เป็นศิลปะการต่อสู้ฮะมันก็เป็นได้ทั้งศิลปะการต่อสู้เป็นได้ทั้งกีฬาแล้วก็เป็นได้ทั้งการแสดง
อ๋อ เออ ประเภทร่ายรำกับประเภทต่อสู้ในซีเกมอ่ะ
ถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่
ถูกปัญจศีละเนี่ยฮะน้องๆเนี่ยเอาแค่เยาวชนนะพี่โต้งเขามีความคิดอยากจะฟื้นฟูท่านนายกท่านทราบไหมครับว่าเรื่องราวแบบนี้มันมีนี่ก็คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะ
อ้าวเดี๋ยวนะผมนึกว่าผมคุยกับนายกตัวจริงอยู่เนี่ย
เอาจริงเหรอครับเนี่ย <laughs> ทำไป คือพี่โต้งผมบอกเลยนะครับว่า
นายกแพรไม่พูดอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่พูดเลยเหรอไปเซลฟี่อย่างเดียวใช่ไหมแล้วผมนี่เป็นคนไม่ชอบเซลฟี่นะใครอย่ามาชวนเซลฟี่นะเอาจริงๆคือพี่โต้งเนี่ยเรื่องราวหลากหลาย ผมเลยอยากจะบอกมาแบบนี้ครับว่า เอานี้แค่เรื่องเล็กๆนะนี่มันแค่จุดเดียวเล็กๆเองนะพี่ข
อ่า โอ้ยมันมีอะไรเยอะภาคใต้อ่ะอืม
องคนที่เราเคยลงไปในพื้นที่เราเคยไปอยู่เราเคยไปสัมผัสวิถีชีวิต เราเสียดายพี่โต้งผมเสียดายจริงๆแล้วก็อย่างที่พี่โต้งยกตัวอย่างมาว่าเนี่ยมีคนพูดกันว่าจะเอาคาสิโนไปทิ้งไว้คือ อย่าทำแบบนั้นเลยฮะ เราต้องทำให้ทุกพื้นที่ทุกอนูเขตพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยนี่วันนี้ผมใส่เสื้อมีธงชาติด้วย
อืม เอาเลย
คือเราต้องทำให้ทุกพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพผมใช้คำนี้แล้วกันมีศักยภาพ
อ่า พัฒนาจากฐานรากอืม
ถูก นี่คือสิ่งสำคัญมากวันนี้ก็ต้องให้พี่น้องประชาชนคือการโต้แย้งเมื่อวานเราคุยกันเรื่องของการโต้เถียงการวิพากษ์วิจารณ์แต่อย่าให้มันเลยเถิดไปถึงเรื่องของใส่ร้ายใส่ความ
อ่า ครับ
วันนี้เนี่ยเราประชาชนเนี่ยโอ้มีความสนใจเรื่องการเมืองมาก
อืม
เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ตัวบุคคลที่เป็นผู้บริหารของประเทศชาติ
อืม
แต่การวิพากษ์วิจารณ์ของเราอ่ะมันไม่ใช่แค่การสะท้อนออกมาซึ่งอารมณ์ที่มาอยู่ในจิตใจ
ครับ
แล้วก็สาดเสียเทเสียด้วยคำพูดที่มันไม่เกิดประโยชน์ จริงๆ ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่พวกเราทำได้ในตอนนี้และต้องรีบทำคือเรื่องของการที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเหตุผล
อ่า
และต้องศึกษาหาข้อมูลความรู้ความจริงสิ่งไหนที่มันจะช่วย ทำให้ประเทศชาติดีขึ้นผมว่าเรื่องราวเหล่านี้แหละถ้าเกิดว่าเราวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุและผลและมีข้อมูลในการที่จะสะท้อนกลับไปช่วยกันครับพลังของประชาชนพลังของคุณผู้ชมสะท้อนกลับไป
อืม
ให้กลุ่มคนในรัฐบาลเนี่ยหรือกลุ่มคนการเมืองเนี่ยเขาได้ยิน
ครับ
ผมว่ามันน่าจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับประเทศชาติของเรานะเนี่ยอย่างเสียงของผมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าท่านนายกได้ยินป่ะท่านนายกจะบอกสมมติท่านนายกได้ยินท่านนายกจะบอกว่าฉันรู้แล้ว ฉันรู้ มีคนทำอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะเอ้ยแต่ feedback อะพี่โต้งคนเรามีอำนาจหน้าที่อะพูดสักนิดนึงเหอะนะฝ่ายรัฐเนี่ย เขาจะได้แบบว่าสนอง มันคือเรื่องแบบนี้ครับคนที่มี power ขนาดนี้บางทีอะ มันต้องมองให้รอบและต้องรู้เรื่องหลักการบริหารจัดการเรื่องของการบริหารตนบริหารคนบริหารงาน พูดนิดหน่อยบางทีอ่ะนายกรัฐมนตรีงานเยอะทั้งประเทศน่ะแต่พูดสักนิดสักหน่อยว่าตัวเองสนใจตัวเองเฝ้าติดตามดูอยู่นะ ปัญหาในพื้นที่เด็กๆและเยาวชนเป็นยังไง ดิฉันฝากดูแลหน่อยนึงนะ ดูเรื่องของการศึกษาหน่อยนึงกระทรวงศึกษาอยู่ไหม ใช่ไหมครับเกษตรกรในพื้นที่เป็นยังไงบ้าง พี่น้องมีวิถีชีวิตเนี่ยพี่น้องมุสลิมเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ใช่ไหมฮะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้พี่โต้งมันต้องใช้ power ของตัวเองในการแต่ อันนี้ขออภัยนะฮะอันนี้อ่านแค่ตามข่าวแต่ว่าไม่ได้ไปกับท่าน
อ่า
เดี๋ยวมีโอกาสถ้าเกิดว่าได้ไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
เหรอไม่มีแล้ว
แต่คงไม่มีโอกาสฮะ
ไม่มีไม่มี
เพราะ
ไม่มีทาง